จากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน แต่ละวันจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสูงขึ้น มีผู้เสียชีวิตทุกวัน อำเภอศรีสัชนาลัยยังมีผู้ติดเชื้อในพื้นที่ มีพี่น้องชาวศรีสัชนาลัยที่อาศัยหรือทำงานต่างจังหวัด ติดเชื้อแล้วกลับมารักษาที่บ้านเกิดมากขึ้น รวมถึงมีผู้ที่เดินทางกลับจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ทำให้ทุกคนมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคโควิด สิบเก้า ได้สูงมาก ดังนั้นจึงขอเชิญชวนท่านเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลศรีสัชนาลัยแบบ Walk-in เพียงท่านนำบัตรประจำตัวประชาชนไปแสดงเพื่อขอรับการฉีดวัคซีนได้ โดยแบ่งกลุ่มให้บริการดังนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้บริการผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ตำบลสารจิต ตำบลบ้านแก่ง และตำบลป่างิ้ว วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้บริการผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ตำบลท่าชัย ตำบลศรีสัชนาลัย ตำบลหาดเสี้ยว และตำบลแม่สำ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้บริการผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ตำบลหนองอ้อ ตำบลดงคู่ ตำบลแม่สิน และตำบลบ้านตึกค่ะ โดยเข็มที่หนึ่งจะได้รับวัคซีนยี่ห้อซิโนแวค และเข็มที่สองจะได้รับวัคซีนยี่ห้อแอสตราเซเนกาค่ะ เวลาในการให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา โดยกลุ่มเป้าหมายคือ หนึ่ง ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หรือเกิดก่อนปีพศสองพันห้าร้อยสี่ สอง โรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรคได้แก่ โรคทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรง เช่น ปอดอุดกั้นเรื้อรัง และโรคหอบหืดควบคุมได้ไม่ดี เป็นต้น โรคอ้วนที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือมีค่าดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร โรคไตเรื้อรัง ที่อยู่ระยะ ห้า ขึ้นไป หรือไตวายเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคมะเร็งทุกชนิดที่อยู่ระหว่างการรักษาด้วยเคมีบำบัด และภูมิคุ้มกันบำบัด โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดสมอง และ สาม หญิงตั้งครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ ชาวอำเภอศรีสัชนาลัยร่วมใจ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ของอำเภอ ปลอดภัยทั้งอำเภอ ปลอดภัยทั้งตำบล ปลอดภัยทั้งหมู่บ้าน ปลอดภัยในทุกครอบครัว และปลอดภัยในทุกๆคน